สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าพรพาทุกคนมาที่อยู่ที่ทุ่งบัวตองแม่อูคอนะคะ ทุกคนก็มาถึงที่นี่ประมาณ8โมงอะทุกคนวันนี้แดดเต็มเต็มเลยค่ะ แดดเต็มเต็มเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาวันที่ 22 นะคะ 22 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนแล้วก็ให้ดูว่า ดอกบัวตองเริ่มจะแบบว่าโรยแล้วทุกคน ถ้าใครจะมานะ แนะนำว่ามาเร็วกว่านี้ก็ดีกว่านะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะโรยลาแล้วเนี่ยให้ดูข้างหลังนะ แบบนี้เลยนี่ นะทุกคนเนี่ย แบบนี้เลยอะ่ะ เนี่ยทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ ดอกมันจะเริ่มแบบว่าไม่ค่อยสวยเหลืองสดใสแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาก็เริ่มโรยลาบ้างแล้วนี่ ทุกคน ประมาณนี้เลย นะนี่ จริงๆแล้วคนเยอะมาก วันนี้คนเยอะเลยอะค่ะทุกคน เนี่ย คนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะคนเยอะ <laughs> แต่ก็วันนี้แดดมาแบบแรงจัดเต็มนะคะ สิ้นเดือนพฤศจิกาแต่ก็ไม่รู้ว่าทุกปีหรือเปล่านะทุกคนก็ เริ่มโรยแล้ว นะ ความสวยจะไม่เต็มร้อยแล้วค่ะทุกคนเนี่ยความสวยไม่เต็มร้อยแล้วอะ ประมาณนี้เลยนะคะ ให้ชมความสวยความงาม แต่ว่ามันก็ยังถ่ายรูปได้อยู่นะทุกคนแบบว่าก็ไม่ได้ว่าโรยลาไปซะหมดทีเดียวนะคะ ทุกคนก็คือก็ยังโอเคอยู่นะคะ
ข้างบนแล้วเราก็ให้ลม
ทุกคนแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินอีกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมาก็มาที่เช็คอินตรงนี้ด้วยนะ ทุ่งดอกบัวตอง แม่อูคอนี่ขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็น่าจะห้องน้ำอยู่นี่ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
พี่ยุทธครับ พี่ครับ
อ๋อตรงนี้มีห้องน้ำค่ะทุกคนข้างล่างนี่จะเป็นห้องน้ำชายตรงห้องน้ำหญิงคนละฝั่งไม่แน่ใจนะคะ ขึ้นไปค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นวิว ทุ่งดอกบัวตองของแม่อูคอ ซึ่งเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แบบเต็มๆแบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ ก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่ก็ ถ้ามาไวกว่านี้สวยกว่านี้ <laughs> ทุกคน
จะลุกไปขึ้นทางไหน
นั่งหรือยืน ให้นั่งหรือยืน
นั่งนั่งนั่ง
กระโปรงหน่อยสิ
เป็นเกสรเป็นเกสรดอกบัวตอง
เอาพิยุทธออก พิยุทธ
จับวิว ทุ่งดอกบัวตอง นี่ แบบนี้เลย ทุกคน
มีแต่ภูเขา
แล้วก็หมุนๆแบบนี้มันจะเป็นแบบ วิวภูเขาอ่ะ
ทุ่งบัวตองอยู่นะ
ใช่ใช่ นี่ แบบนี้จะเป็น ว้าว ก็มีแดดแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนนะเพราะว่าอากาศเย็นไง
เย็นกำลังดีนะ ไม่ถือว่าหนาว
ใช่ใช่ ทุกคนขอบอกว่าจุดเช็คอินก็ อยู่ตรงนี้ก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน แบบมุมเช็คอินแบบสวยๆมากทุกคนสวยใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้นะไม่งั้นไม่ถึงทุ่งดอกบัวตองของแม่ ดอยแม่อูคอนะทุกคน ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าทุกปีมันจะเหมือนกันไหมนะที่เรามานี่ขอบอกอีกทีนะคะเป็นวันที่22พฤศจิกายนนะแล้วก็ดอกบัวตองอ่ะเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มโรยบ้างแล้วนะจะไม่เหลืองสะพรั่งแบบสวยสดงดงามแต่ก็ถามว่าก็ยังถ่ายรูปได้อยู่นะทุกคนยังถ่ายรูปได้อยู่แบบว่ามันก็ไม่ใช่ว่าโรยไปซะทีเดียวนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พาชมทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอก็จะประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสยังไงก็อย่าลืมนะมาเที่ยวทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอกันเยอะๆนะคะทุกคนมากันเยอะๆนะคะแต่ว่า วันนี้เดือนนี้ปีนี้เรามา ช้าไปนิดนึงนะคะก็จะไม่ได้สะพรั่งเริ่มบานนะคะทุกคนแต่ยังพอทันอยู่นะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเดือนหน้าปีใหม่อะไรเงี้ยน่าจะไม่ได้แล้วนะคะก็ไม่สวยแล้วอะ ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ ก็ถ้าเกิดใครจะมานะคะทุกคนประมาณเดือนตุลานะคะ จะเริ่มบานนะคะแล้วก็ถึงประมาณเต็มที่เนี่ย5 ธันวายังได้อยู่แต่ว่าปีนี้โดนฝนนะคะก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดไม่โดนฝนเนี่ยจะได้ถึงเดือนธันวาเลย
ถ้าไม่โดนเนี่ยอาจจะถึง10
ไม่โดนถึงจะ10 ธันวาเลยนะคะอ๋อถ้าไม่โดนฝนก็ประมาณถึง10 ธันวานะได้อยู่เลยนะคะทุกคนได้อยู่เลยนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเริ่มตุลาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาได้นะมันจะสวยมากนะคะกำลังเริ่มบานเนี่ยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่ายังไงมากันแล้วนะคะมาชมความสวยงามอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สัมผัสอากาศเย็นๆนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าของป้าพรต่อๆไปนะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายนะคะ